ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ส่งรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ แต่งชุดภายในชุดหลังคานะครับ วันนี้ทีมช่างกำลังทำความสะอาดนะครับ จะจัดส่งมอบรถให้ลูกค้าในวันนี้นะครับ นี่ครับหิ้งหน้าฐานทีวีนะครับ ชุดลายหลังคาสวยๆนะครับ นี่ครับ มาดูหิ้งหน้าครับ มีระบบ ปิดเปิดไฟด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ ลายสวยๆครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับ ท่านกำลังมองหาที่แต่งรถตู้นะครับ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับร้านของเราครับอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ทีมช่างกำลังทำความสะอาดนะครับ เช็ด จะส่งมอบรถนะครับ นี่นะครับ อีกภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะ